เยอะมันเต้นเลย
มะนาวสุกเต็มต้นเนาะ นี่ สุกเยอะมากเลย ช่วงฤดูฝนมะนาวจะเยอะเนาะ นี่สุกเหลืองเหมือน ลูกอะไรเนาะเหลืองแบบนี้ <laughs> มะนาวเพื่อน เหลืองเหมือนลูกอะไรเนาะเต็มต้นไปเลย ข้างบนต้นยังมีเหลืองเต็มอยู่แต่ข้างล่างก็ ข้างล่างก็เต็มพื้นดินเลยเหมือนกันเหมือนกันเนาะนี่ นี่นี่ เดี๋ยวให้ดูข้างล่างเก็บบ้างแล้วนี่
เอออยู่ตุ้มแต่เธอตึก น้ำยา นี่บ้านออดอะเทศมันเย็น เออ
โอ้สุกเหลืองเต็มต้น ต้นเล็กๆแต่ว่า ลูกใหญ่เนาะลูกเยอะมาก โอ้ เก็บเตี้ยนิดหนึ่งเนาะ มะนาว วันนี้มีคนมาส่ง <laughs>
โอ้ย อันนู้ยายกระ
เก็บในป่าเลย <laughs> ลูกใหญ่มาก มะนาวเนาะ โอ้ เข้าไปดูใกล้ๆก่อน เต็มครุเลย เก็บมะนาวเพื่อเก็บมะนาวไปขาย มะนาวลูกใหญ่ๆ ลูกละบาทเนาะ
อืม โลละบาท
ไม่ได้บ่
ไม่ได้
ทุกวันนี้ไม่ได้เนาะลูกละบาท
ไม่มันถูกเกิน
สี่ลูกบาทเนาะ ดูดูไปแล้วถูกมากมะนาวหน้าฝนเนาะ
อืม
ถ้าเป็นเดือนเมษาน่าจะได้เนาะ
หยุด
เราต้องใส่ต้องต้องรดน้ำ หรือเปล่าหรือยังไง มันก็ไม่แห้งเนาะตรงนี้เนาะแต่มันไม่ออกช่วงหน้าแล้งเนาะ ไม่ค่อยออกเยอะ หน้าฝน โอ้นู่นเหยียบกระชายเขาแล้ว หลายอย่างข้างในข้างล่างก็มีกระชายอีก โอ้ นี่ กระชายเหยียบกระชายก็ต้นหนึ่งแล้วนี่ เยอะมากเลยกระชายก็มีนี่ เจ้าของก็เดินเก็บ มะนาวเนาะ ข้างล่างเป็นป่ากระชายเพื่อน ข้างบนก็เป็นต้นมะนาวเป็นต้นหมาก เข้าป่าโอ้ยกระชายเต็มไปหมดเลยเหยียบแล้วนี่เกือบจะเหยียบแล้วนี่ นี่ กระชาย มะนาวเต็มต้นเลย มะนาวราคาถูกเพื่อนช่วงนี้ ช่วงหน้าฝนเนาะ ถูกทุกอย่างเลย มะนาวจะแพงได้ยังไงเนาะขนาดทุเรียนยังถูกเลย เขาปลูกยากจนเขายังขายถูกเลยเนาะ ทุเรียนจนต้องเอามาแลกข้าวแล้วทุกวันนี้ <laughs> ถูกมากเพื่อน พืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านทุกวันนี้ถูก <laughs> ตกต่ำอย่างเหลือเชื่อเลยเพื่อนทำยากแต่ว่าถูก ก็เป็นมะนาวเนาะ ให้ดูมะนาว มันมีทั้งเถาวัลย์ขึ้นอยู่ ถือว่าเป็นปลูก ไว้รอบๆบ้านในสวนเฉยๆเนาะ ปลูกไว้กินแต่ว่ามันเยอะเพื่อนออกลูกเยอะช่วงหน้าฝนเนาะ ร่วงทิ้งเรี่ยราดเลยเต็มพื้นดินสีเหลืองเต็มไปหมด ที่เก็บไปแล้ว